Great Wall Motor หรือ GWM มีเป้าหมายในการเป็น1ใน 3 ผู้ผลิตรถกระบะปิกอัพของโลกภายในปี 2025 ซึ่งแม้ว่าจะต้องประสบกับปัญหาโรคระบาดโควิด -19 แต่ทุกอย่างก็ยังเดินหน้าต่อไป ล่าสุด รถรุ่น GWM Poer คันที่ 300,000 ได้ถูกประกอบขึ้นเป็นอันเสร็จสิ้น ที่สายการผลิตในโรงงานอัจฉริยะของ GWM ณ เมืองฉงชิ่ง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน GWM ได้สร้างสถิติใหม่ในครั้งนี้ หลังจากที่ได้ส่งมอบรถรุ่น GWM Poer คันที่ 200,000 ให้ลูกค้าไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว โดยภายในเวลาเพียง 2 ปี GWM Poer ก็ได้บรรลุหมุดหมายสำคัญในการผลิตรถแต่หลัก 300,000 คัน โทนี่สัน รองผู้จัดการทั่วไปของ GWM International กล่าวในพิธีฉลองประกอบรถ GWM Poer ครบ 300,000 คัน ว่า GWM Poer มีจุดแข็งอยู่ที่ความโดดเด่น จึงกลายเป็นรุ่นที่ขายดี และได้นำรถกระบะคุณภาพดีและชาญฉลาดมาให้ผู้ใช้งานทั่วโลก เมื่อนับตลาดจีนเป็นจุดเริ่มต้นแล้ว GWM Poer ใช้เวลาผลิตรถตั้งแต่คันแรกไปจนถึงคันที่ 10,000 ในเวลาไม่ถึง 100 วัน จากสายการผลิตนับตั้งแต่ปี 2019 เพื่อให้สอดรับกับความต้องการของตลาดต่างๆทั่วโลก GWM Poer จึงใส่เทคโนโลยีอัจฉริยะแตกต่างกันไปในแต่ละตลาด ยกตัวอย่างเช่น ในออสเตรเลีย GWM Poer มาพร้อมระบบช่วยขับขี่หลายระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เพื่อยกระดับความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกมิติ ขณะอยู่บนท้องถนน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินั้นทำหน้าที่ควบคุมรถให้เบรกได้อัตโนมัติ เมื่อผู้ขับขี่เผชิญกับเหตุฉุกเฉิน หรือจำเป็นจะต้องเว้นระยะเพื่อความปลอดภัย ในกรณีนี้ ระบบดังกล่าวจะลดอุบัติเหตุในการชน และเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างกันของลูกค้าทั่วโลก GWM ยังรุกตลาดด้วยการเปิดตัวรุ่น Jingangpao เพื่อเจาะตลาดจีนเมื่อไม่นานมานี้ด้วย โดยเป็นรุ่นล่าสุดในตระกูลรถกระบะของ GWM Jingangpao มาพร้อมตู้คาร์โก้ขนาดใหญ่ มอบความสุขสบายในการใช้ชีวิตและทำงานในแต่ละวันของลูกค้า ในปัจจุบัน GWM Poer ได้เปิดตัวไปแล้วกว่า 50 ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ชิลี ซาอุดิอาระเบีย และแอฟริกาใต้ และสามารถทำยอดขายได้อย่างน่าประทับใจในหลายตลาด รายงานจากสมาคมยานยนต์ชิลีเผยเห็นว่าในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้ ยอดขายรถกระบะ GWM ได้เพิ่มขึ้นถึง 38% โดยครองส่วนแบ่งการตลาดไปกว่า 19% โทนี่ซันยังเสริมอีกว่า ในอนาคต GWM จะยกระดับและปรับปรุงนวัตกรรมรถกระบะของแบรนด์ต่อไป เพื่อให้ลูกค้าทั่วโลกได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์และบริการชั้นเลิศอันเป็นผลจากเทคโนโลยีขั้นสูง ในปีนี้ GWM ยังมีแผนเปิดตัวรุ่นจินกังเป่าในอีกหลายตลาดอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย ชิลี และตลาดอื่นๆ เพื่อมอบตัวเลือกใหม่ๆที่หลากหลาย และตอบโจทย์ลูกค้าในตลาดรถกระบะทั่วโลกได้มากกว่าเดิม
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ